บิ๊กกี้ฮะบิ๊กกี้
ฮะ
จ้า
เฮ็ดอีหยังอยู่ลูกหลา
กำลังแต่งหน้าอยู่ใหญ่กำลังเขียนคิ้วอยู่จ้า
โอ้ได้ยินข่าวเราไป
อย่างน้องบัดนี้เนาะ
ผู้บ่าวสิเอาเมียดิเดี๋ยวนี้
เออ
ฮะ ผู้บ่าวทั้งบ้านเสี่ยวเมีย
แมนแมนแมนเขาสิเอาเมียสิแต่งมือมือนี่แม่ลูกหลา
ว่าจะจะตีย ไอ้จังไหนบัดที่นี่ ก่อยมันจะขึ้นห้านหมอลำได้
นางเอกหมอลำช้ำรัก โอ้ยเป็นแต่เลี้ยงตัวนางเอกก่อนจะเนาะ สิล่ำได้บ่ล่ะ
ลำทั้งลำทั้งไห้
เบิดคำสิเว้าพอหูข่าวทางบ้านโทรมา กำลังนั่งแต่งหน้าจนว่าสอเขียนคิ้วหลุดมือ ผู้บ่าวเขา สิเอาเมียมืออื่นมือ
โอ้
แมนอยู่บ่เหล่า
ยมาแล้วนางเอกมาล่ำไข่
คือคำเขาเว้ามา ได้ฟังชัดเจน หัวใจน้องมีมุนปานคำนางเอกหมอลำง่ายต่ำลงบ่เป็นทา
เป็นยังอ่ะ
อยู่หลังเวทีส่องกระจกดูคราบน้ำตา ที่ไหลออกมา นอกบทของการแสดง นั่งห้องไห้ ลีอยู่ใต้เวที อายมาเฮ็ดจังสี
โอ้ยขี้เดียดปากเลย
บ่จมน้องนี่ฮักแหง พอได้รู้ข่าวปวดร้าวหัวใจอย่างแหง สิลำสอดแจง ให้เพิ่นบ่นอนอ เป็นสาวหมอลำมันกะพอสำนีเป็นนางเอกเด่นบนเวที ชีวิตจริงแพ้ขาว บ่อยากหอดลำขึ้นถึงรถนั่งกอดกระเป๋า ทำใจยอมรับบทเศร้า ตามเรื่องราวเขาสมมุติเนื้อนาม ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ เพิ่นหลีโตดนาง จังสีนอ บัดว่ามาหลอกมาล่ำ ผู้บ่าวกับมาเอาเมีย เพื่อนให้ค่ารถเมียเฮียนบ่ว่าสี่สิบบาทนี่
เออ
เอาถูกจ้าพี่น้องป้องป่ายสุผู้สุคนคุณพี่นักดนตรีและกะผู้ส้มทางบ้านเนาะค่ะเนาะขอเสียงผู้อกหักคือนางเลยจ้า
เอ๊ะคือหลายแต่วันนี้
ปาด มานี่ก็มีผู้อกหักตัวสนี แสดงว่าคนโสดต้องหลายขอเสียงคนโสดเลยจ้า
เอา
โอ้ยเหลียวเบิ้งโลดกับของแม่นโสดนานาคือสูบบักเขียคืนนี่ไผสิอยาก
โอ้ยซุปเปอร์เกลือกับพ่อแห้งอะไรยังจีเมื่อคืนอีกอยู่บ่
แต่สูบบักมี่คือนางเขากับว่าเอาอยู่
เอ้ ย
ทุจ้า มาแต่ใส่ก่อเอี้ย มาตามสัญญาเดียวว่าสิมาหากันหนาเวทีวัติกาโอ้ยมาตั้งไก่เนาะทุจ้า จังซี่ละเนาะ ข้าสันคนโสดเฮ้าบ่ต้องสนมันต้องเหมาะกับเฮงนี่เลยชุบโสดเฮ้านี่
นี่ยังอ่ะ
สุรานาลีกินแล้วมีความสุขลืมความทุกข์ให้หายคลายกังวล ใครจะด่าเราก็ไม่เคยสนด่าให้เราทุกทุกคนก็ช่างหัวมันปะไร ถึงพี่เมาพี่ก็ไม่เคยเบ่งไอ้เรื่องนักเลงพี่ผ่านมาจำเจ หัวเข่าอ่อนพี่ก็เดินโต๊ะเตเมาเหล้าไม่เซประเทศไหนมันมี กินจอกหนึ่งหูสันสองลองกินจอกสองหูสันที่ลีจอกสามจอกสี่เห็นเมียว่าเมนเม กินเหล้าจังแม่นดีคักแท้กินเหล้าดีแท้แม่นเอฟซีตุ่มโฮมจับจับจับ
โอ้ย
โอ้ยน้องเออ
นี่แม่นเมาดีครับจ้ะ
เมนบอเนาะเมนคว่ำข่อยได้เนาะโอ้ยถูกจากคุณ
กินเหล้าบ่เสียเพิ่นมา
เพิ่นฝากมาแต่ต่างประเทศ
ครับผม
ป้าด ต่างประเทศมาแบ่งร้อยบ่ได้บ่
ยี่สิบเหรียญ <laughs>
มาแต่ไก่ก็เป็นแบ่งเขียววะ
เอาไปจ่ายค่าเครื่องบินเบิดแล้ว
โอ้ยถูกจ้าอันนี้มาแต่ต่างประเทศบ่จ้า
เออ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี บิ๊กกี้ บอกว่าว่าว่าเห็นผู้ชายแนวอะไร
เห็นผู้ชายเป็นอยากดมรถเด้
โอ้ย
จังที่ละแห้งอกหักอยู่
บิ๊กกี้
จ้า
ปากคือเป็นตะเปียงลิปสติกใช่ปะ
<laughs> เบิดมือละสามแทงพุ่นละเนาะค่ะ ดากออกยิ่ใสอีก
ว้าย
โอ้ย
คือหันดากใส่พี่น้องจัง โอ้ย
โอ้ยเนาะ
ซีบแตกดอกจ้ามันก่อตะปูอยู่หลังห้านบางแต่ขึ้นมา
โอ้ยจันตัดสินคือว่าคอนตีตะปูตีตะปูแปดวิธีไปแนวะ
โอ้
เริ่มเข้า
จังสี่ละล้านบักไงตะปูสอดโทโรเทเรอยู่
ว่าแม่นดอกตั้งใจเฮ็ดไว้หั่นล่ะวะ
นั่น อันเทียนแนะนำตัวได้ดอกค่ะแต่ว่าที่แนะนำตัวเป็นก่อนล่ำดอกเพราะว่าเป็นสาวหมอล่ำ
โอ
โอ้
้
อกหักพ่อตะเลียตนเนาะ
เอาหมอแค้นไปใส่ละมาแม่พี่ทำมาหากินเด้อเฮาเด้อ
หมอแค้นหมอแค้นหมอแค้นไปเหี่ยวใช่ไหมตาบอดพ่อหมอแค้น
แค่นบ่ยังจักตัว
เอาตาบอดอีกแล้วเออ
เออ
เออ
เห็ดคือตายตั้งแต่เป็นนะอีเนี่ยมา
เอาอาหารขึ้นดีๆอยู่คือบอดขึ้นทันทีท่านไหนหัน
มาจุงเอาแม่ผัวตัวนั่น
หมอแค้นคือตาบอดเนาะบัดนี้
แม่งตาบอดจะซื้อมาซ้ำบอกนี่
เท้าเท้า
สักกะซิวมาพร้อมมา
โอ้ยเศร้าไปตัวทีมตัวแดนเลยต่อ
มา เอาโอ้ย
เออ ไอ้เห็ดคือเดี๋ยว
บอดยังมาพ่อทุเรศเอาจะมาจุกหน้าจุกหลัง
ว่าจบของเมียเจ้าของนั่น
เป่าแค้นแค้นเป่า
เป้าขึ้นเท่าเป้า อ่า
ว่าท่านเป่าอยู่
เขาบอกท่านได้เป้าอยู่อันนั้นก็ได้
ก็เลยบ่เบิ่งกันเนาะโอ้ย
เอาเป่ามาดิ
หมอลำคณะนี่มาบ่เบิ่งกันเท่
คนตาดีก็บ่เบิ่งคนตาบอด
เอา
เออ
เอาแค่ดีพร้อมมา
แนะนำตัวได้พี่น้อง ฉันขอไขคำตาลเรื่องประวัติของฉันเพื่อเป็นฟังอยากของเกี่ยว ผู้ฟังเอ๋ยฉันเป็นลูกสาวเดียวเบาเรื่องเคี้ยวจนคนยาน
วาย
เพิ่นสิว่าผู้นี้คุณหมอเขาฟังเพิ่นยิ้มใส่แสดงว่าถือกับชีวิตเพิ่น
โอ้ ยรับรางวัลด้วย
ถูกจ้า
แม่หมอแค้นบรูเรียนกูได้หรอกเอาผู้เดียวเลยหมอแค้นตาบอด
เจ้าตาบอดยาเศร้าเถ่ายาเศร้า
เออ
เป่าแค้นเออ แม่นหยังอีก
เออมันอยากได้น้ำเตี๋ย
แค้นแค้น
แค้นตาบอดยาเศร้าหน้าเศร้าหลัง ฉันเป็นลูกสาวเดียวเบาเลี้ยงเคี้ยวจนค้นยาน ฉันมีผัวอยู่หลายบ้านหลายอำเภอเด้อคุณ เม
โอ้ สมพ่อเคี้ยวเนาะสมพ่อเคี้ยว
แถวกาฬสินธุ์นี่เมมีผัวใหญ่ยุคเก่าลอย
เออ ปาด
ผัวน้อยอีกสี่พัน นอกจากนั้นคือผัวนอกสมรส
เออ
อันว่าพวกผู้ชายในตุ่มโฮมทั้งหมดอดีตผัวฉันทั้งนั้น ปัจจุบันฉันนอนลี
โอ้ย เป็นยังมือมือมือ
ฮะ
มือจะไปตบบังนั่น
นอนลีย้อนว่ารู้ตน เลยเจ้าสีเจ้ามวน เมื่อใดคิดอยากเชิญสวนบรรดาผัวถูกถูกทาน เหตุการณ์บ้านเลี้ยวทรงผู้ เอ้ยนอ โอ้ย ละนะ
ว้าย
เอาเต
ตอนหมอแค้นได้ป่ะ
ย เฮ้ย เอาท้ายหมอแค้นนะบอกค่ะ โอ้ยอ้าวคือว่าเข้ากัน
ว้า ย
โอ้ยเด้ อย่าเฝ้าเด้อจ้าเด้อ
ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อัน คุณพี่จ๊ะ
ว่าอะไรเปิดปิดแผ่นนะเนี่ย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนก่อนไม่ซักกัน แม่นข่อยร้องบ่เขาโดนตีคือโดนตีบ่เขาข่อยกับบ่จัก โอ้ มันนั่นเจ้าหัวอะไรตีล่ะ
ฮะ
พี่น้องได้สิมาเฮาบ่ซ้อม อีน้องเคยมีผัวแล้วนะคุณพี่ เคยซี่นำกันตั้งหลายหน มีลูกนำกันตั้งเก้าคน หมอยหล่นมาได้ตั้งเก้ากำ
รับรางวัล
กำของข่อยละหมอยคงบ่ท่านกันเอาน้ำมันดอกค้อยต้าดอกกงมากคือหมุนกา
หมอแค้นหมอแค้นเดี๋ยว
อันนี้ก็พี่
โอ้หมอนี่ตาบอดเห็นว่าเพิ่นเอาเงินให้ปะ
ตาบอดเอาบ่ได้ เอาเช้าเอา มาแต่ศรีสะเกษบอกค่ะปาดมาแต่มาแต่ไก่แท่นอ มาแต่ไก่กูเลยสิได้เห็นของซ้ำนี่นอเพิ่นว่า เห็นหมอแค้นกับหมอแค้นตาบอดบอด
โอ้ย มันตาบอดหรือมันเสียเสียนดอกอย่างนี้หมอแก้นก็ได้
เอาต่อป่ะพี่
หมอแค้นหมอแค้นหมอแค้น
หมอเขา
หมอแค้นโอ้ เศร้าถึงแต่โอ้
ตาบอดบอดคือคือหูจักวะ
เห็นไปหาลอยมาไหนถามว่าคือเศร้าจะเรื่องเนี่ย
คือหูจักว่าเพิ่นเอาเงินมาให้
สาธุมัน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 
มันเอาเงินขึ้นมันเอาเงินขึ้นมันเอาเงินขึ้น นี่ดอกแห้งไหนเขี้ยนขาดเคิง
เป็นหยังล่ะ คือโป่งดอง
ผ่ากันรุดผ่ากันเฮียผ่าเฮียเอาขึ้นเนี่ยผ่ารุดเอาขึ้นเนี่ย
อย่าให้กูเดาคักลายมือกอง
ผ่ารุด
กูเดาสิตายหานกันคือเก่า
ผ่ารุดผ่ารุด ผ่ารุดไป โอ้ยเนาะ
เออ
เอียงละหัน มันวางไหนหมอแค้น
แม่นยังฮือฮือ
วางไหน
ให้ตู้ข่อยน้ำแน่
ว้าย
เฮ้ยเพิ่นนั่นเนี่ย ยัง
ยังยัง
ยังบ่เอาไม้หนีจากข่อยอยู่บ่
โอ้ยหนอเออ เอาคุณพี่เออเข้าไปเศร้ามีแห้งจ้ะ
เออเดี๋ยวตนหมอแค้น
เนาะนี่ตวนเพิ่น
มาเรียกติดเดามาได้
ไป เอาอันอย่าหลุดสู่ออกมาอีกเด้อ เอาลองเพลงจากเพลงนะคะน้ำตาหล่นบนเขื่อนลำปาว
ก่อนที่จากพี่จากน้องเมื่อนี่น้องบิ๊กกี้ ศรีนานวล
มอบให้พี่น้องเอฟซีตุ่มโฮมสุผู้สุคนนะจ๊ะเด้อ
มาไว้พี่น้องทางบ้านพ่อ
และสายลมวอยยืนคอยอาย ตั้งแต่เช้าจนสายยืนรออายอยู่ริมเอือน
จริงเป็นจริงนางเอก
สายน้ำสั่นสะเทือนเหมือนน้ำตาอีน้องมาไหลล้นอายบ่มา และจนน้ำตาน้องแอมแนมดูทางบ่เห็นง่าย เปิดอะไรใจท้อท้อย่อมือขึ้นเช็ดน้ำตา หน้าแฟนแฟนเอ้ยโอ้ยโอ้ยดี นอ
บิ๊กกี้ศรีนานวล ฟอนอ่อนๆโอ้สวัสดี หน้าท้อง
มาฟ้อนน้ำกันเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีหน้าท้องนางเอกมารับเนี่ย
คืออันลำเปล่าผู้บ่าวน่ะให้มาเจอน้องนี้ยังละเมอไม่มีเงาอายให้เห็น ลองลอยแล้วหัวใจน้องขาดกระเด็นใส่น้ำสาดแสงตะเวนสวยงามเด่นใจน้องร้อนสวง หนุ่มเมืองน้ำดำไอทำให้ช้ำดวงแดงไอนั้นไปเทแค่สาวไม่อื่นมาเดินควงอกหักแล้วหัวใจอกหักทั้งยวงน้ำตาสาวนารินร่วงไอไม่ห่วงสาวเขื่อนลำปาวไอไม่ห่วงสาวเขื่อนลำปาว เด้พี่จ้าสาวลำปาวผิดหวังเหลือหายนัดเคยหมายสงการบังความฟังความไอเบาเลยเสาบ่เจอเปิดเธอเลออยู่เขื่อนคนเดียวสายตาเหลียวหาชายบ่มาหาน้องขัดของขัดของแนวได้โยขัดกอละขัดของแนวได้หรือช ใจอายบ่ชะเลยหนุ่มเนื้อหรือบ่าวเมืองเลยน้องก็ไม่เคยสายตาสแลนหักเดียวนั้นก็คืออายนั่งจนสายเพื่อรอคอยคุณแต่เช้ายันบ่ายเสียสูญหรือว่าบุญของเฮาบ่มีหรือว่าบุญของเฮาบ่มีเหลือแห้งที่บังดีบังความเหลือแห้งที่บังดีบังความฟังความไอ้เว้าเลยเสาบ่เจอเปิดเธอเลออยู่กันคนเดียวสายตาเลียวหาชายบ่มาหาน้องขัดของขัดของแนวได้ ขัดก็ละขัดของแนวได้หรือข้างใจอายบ่ชะเลยหนุ่มเนื้อหรือบ่าวเมืองเลยน้องก็ไม่เคยสายตาสแลนหักเดียวแล้วนั้นก็คืออายนางจนสายเพื่อรอคอยคุณแต่เช้ายันบ่ายเสียสูญหรือว่าบุญของเฮาบ่มีหรือว่าบุญของเฮาบ่มี แน่พี่จ้าพาวลำเปล่าเป็นหวังเหลือให้นัดเคยมาไอ้สงการบังความฟังความไอ้เบาเลยเสาบ่เจอเบิดเธอเลออยู่กันคนเดียวสายตาเลียวหาชายบ่มาหาน้องกัดคอละกัดของแนวได้โยกัดคอละกัดของแนวได้หรือข้างใจไอ้บ่ชะเลยหนุ่มเนื้อหรือบ่าวเมืองเลยน้องก็ไม่เคยสายตาสแลนหักเดียวนั้นก็คืออายนางจนสายเพื่อรอคอยคุณแต่เช้ายันบ่ายเสียสูญหรือว่าบุญของเฮาบ่มีหรือว่าบุญของเฮาบ่มีเหลือแห้งที่บังดีบังความเหลือแห้งที่บังดีบังความฟังความไอ้เบาเลยเศร้าบ่สนหากเริ่มต้นความเก่าความหลังไอ้ก็ยังโทรหาบ่มีบางเว้นทั้งเที่ยวเส้นปันใดจนเก่าความแรงหอดเสาโทรกันมาใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่ใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่น้ำตะนางไหลลินอยู่ลำเปล่าอายอยู่ลำเปล่าอาย
ขอบคุณนางเอกหมอลำบิ๊กกี้ศรีนานวล
นี่แหละเพิ่นว่าเบิ่งหมอลำก็ต้องฟ้อนเนาะแม่
สะออนหลาย
คันบ่ฟ้อนก็ซ้ำกินปนบ่มีผักตั้งแต่คดขาหักสี่กันกันยังเดาเพิ่นว่า
เดี๋ยวผมเอ้ยกับบิ๊กกี้ศรีนานวลครับ
ถูกจ้า